พูดถึงเรื่องตัดข้าว ผมทำข้าวครั้ง นี่น่าจะเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกผมตัดที่ เจ็ดสิบ วัน แต่ครั้งนี้ผมตัดข้าวที่ระยะ หกสิบ วัน ห้าสิบแปดถึงหกสิบ วัน ผมใช้เวลาตัดประมาณวันนิดๆ อ่ะผมตีไปประมาณ หกสิบ วันครับ ตอนนี้ข้าวหอมปทุม เอ่อ ได้ หกสิบ วัน ผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว รอบหนึ่ง ต้นก็โต เขาถามว่าทำไมถึงตัดข้าว เพื่อผมไม่รู้ว่าต้องตัดทำไม แต่เพราะว่าหญ้าผมเอาไว้หมด ทุกคนดูหญ้าดิ มันจะมีหญ้าอยู่ตรงนู้นฮะ แล้วผมก็เลยใช้วิธีตัดเอาเลย เพราะว่าฉีดยาไปก็มันก็ไม่ตาย ทีนี้ก็ตัด เขาบอกว่าถ้าตัดข้าว ตัดข้าวเนี่ยจะทำให้อ่าผลผลิตเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ระยะการตัดผมไม่แน่ใจ เขาบอกว่า ห้า ห้า เซน แต่ผม ผมจะตัดประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของต้นแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆว่าไอ้ข้าวที่ผมตัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังว่า เออ มันจะเป็นยังไง ว่าจะถึงสี่ไร่พื้นที่สี่ไร่จนถึงเก็บเกี่ยวเลย พอตัดเสร็จแล้วแล้วผมจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราลองมาอัปเดตกัน แต่ใบมีดนี่ ผมใช้ใบมีดของ ยี่สิบ นิ้วของอะไรนะ อยุธยา คมมาก ตัดได้หน้ากว้าง เครื่องตัดหญ้าธรรมดาทั่วไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาติดตามดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมตัดก่อน สวัสดีครับ